โอเคครับ จะต้องขอกราบสวัสดีตอนหกโมงครึ่งนะผมก็กลับมาดูของ The Looney tunes Show นะผมเพราะว่าบักกับดอฟฟี่นะครับ แล้วก็พวกพักพวกของมันนะครับผมก็ไปเล่นโบลิ่งนะผมถ้าไม่ว่าอะไรก็ไปดูกันได้นะผม เฮ้ยดอฟฟี่นายเป็นไงบ้างวะเฮ้ย เฮ้ยหวัดดีเพื่อน อืม เฮ้ยพวกเราจะซื้อของกินมาให้พวกแกให้มาให้ทุกคนเลย เป็นไงเออเดี๋ยวขอบขอบใจมากนะไม่เป็นไรมึงก็ทำได้ว้าวสุดยอดเลยว่ะเฮ้ยแจ๋วว่ะวันนี้ไม่เห็นจะทำได้เลยนะเนี่ยแต่ว่าเฮ้ยใจก่อนว่ะเฮ้ยแล้วทำได้คอยดูเออพวกแกไม่ต้องสนใจ อารับชื่อของนายชื่ออะไรบอกมาก่อนถึงจะเขียนได้ว่าฉันพิมพ์เป็นนะจะบอกให้รู้เอ้ยบอกชื่ออะไรก็บอกเลยไม่ได้เลยได้เลยจัดชื่ออะไรให้ดูก็จะเป็นทีม ทีมก็คือเนี่ย เออนี่นายชื่อของนายก็คือเอออาโดวัตโต เออเนี่ยก็ชื่ออร่อยมากเลยเนาะ ดัฟฟี่อย่าพึ่งแต่วันนี้ต้องใครชื่อมากที่สุดก่อนวัวตึงเต้นจังเลยไม่ต้องห่วงนี่คือนี่ก็สับสนมากเลยชื่อก็ว่า กระจอกเออดัฟฟี่บอกว่าอย่าพึ่งได้ไหมล่ะเออชื่อว่ากัปตันของผมเองเออแล้วว่าเป็นทีมของผมนี่ชื่อวัตเตอร์ไฟเออเจ เอโดฟูแอสโตไฟเออร์ แน่นะฉันว่าแล้วว่าใครเป็นทีมมากที่สุดโอเคมาเริ่มแข่งโบลิ่งกันดีกว่า เอาล่ะฉันจะพิสูจน์ให้ดูก่อนว่าใครโยนโบลิ่งมากที่สุดก็จะเป็นคนแรกเป็นของฉันละสิ ฮ่าเป็นไงวะโอ้ยสุดยอดเลยว่ะฮ่าฮ่าว้าวยอดไปเลยดอฟฟี่โอ้สุดยอดว่ะ อืม <laughs> น้อยไม่ได้เจอกันนานเลยนะดอฟฟี่ <laughs> เอ้ยหวัดดีวะมึงไม่เจอกันนานของแกสิฉันจะมาแข่งกับโบลิ่งของแกละสิแล้วเหรอนายที่เขารู้ว่าทำได้ละสิฮ่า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 เจ้าโน่ไม่มีใครแข่งโบลิ่งกับข้าได้หรอกเออเดี๋ยวก่อนนะออกมานี่ดิพอกี้ ชิบ อะไรของแกเลยนะเฮ้ยบัดดีเฮ้ยบัสมาเราอยู่ที่นี่อ่ะนายมาบอกว่าจะไปดูมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์เหรอใช่แล้วทำไมล่ะเขาจะไปรู้ว่าเดี๋ยวก็แน่นะเฮ้ยบัดดีบัสเฮ้ยเป็นไรมั่งวะไม่ก็ไม่ได้เจอกันนั้น เฮ้ยโทษทีนะเพราะว่าเพื่อนผมอ่ะเออเพราะว่าเราไปเรียนมาสค์ไรเดอร์มาจบแล้ว เฮ้ยบัดดีเกิดอะไรขึ้นเหรอถามว่าผมพวกแกไม่ได้ต้องเดียวสนใจหรอก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูของมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์มาที่ไหนอ่ะ นี่เพราะว่าลัฟฟี่กับฉันอ่ะจะไปดูมาสค์ไรเดอร์เซเบอร์ไปตอนที่สอง เออถ้าว่าไปดูมาสค์ไรเดอร์ก็สนุกมากเลยนะแต่ไม่เห็นสนใจเลยว่ะไม่เห็นสนใจก็แน่นี่นะ โอ้โต โอ้ยจะทำอะไรดีเนี่ยแน่เลยเนาะ ไม่นะเอ้ย โอเคครับถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับก่อนจบคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ